ก็สวัสดีนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาทำการทดสอบนะผมกับตัวที่ต้มน้ำร้อนแบบเป็นแท่งจุ่มตัวนี้นะผม ใช้งานกับแบตเตอรี่นะครับว่าจะร้อนดีแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับนี่นะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาทำการทดสอบกับตัวที่ ต้มน้ำร้อนนะผมนี่เป็นแบบแท่งจุ่มอย่างนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำการทดสอบกันนะครับว่า เราจะใช้ต้มกาแฟเนี่ยนะครับผมต้องใช้เวลากี่นาทีนะครับผม โดยที่ผมใช้เดี๋ยวผมจะใช้ผ่านตัวแบตเตอรี่นะผมนี่ ใช้กับแบต 12 โวลต์นะครับ นี่นะผม น้ำ1แก้ว แก้วที่เราจะใช้แนะนำให้ใช้เป็นแบบแก้วอย่างนี้ดีกว่าอย่าไปใช้เป็นพวกแก้วพลาสติกหรือว่า แก้วสแตนเลสนะครับมันจะร้อนไอ้พวกแก้วพลาสติกก็กลัวเดี๋ยวมันจะละลายนะครับ วิธีการใช้เนี่ยเราก็ นี่ครับตรงนี้ก็จะมีเป็นแบบที่เกี่ยว จุ่มลงมาอย่างนี้เลย จุ่มไว้อย่างนี้ เพราะจริงๆแล้วตัวหัวตัวนี้นะครับถ้าใครไม่สะดวกที่จะใช้แบบเป็นหัวอย่างนี้เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนใช้แบบตัวคีบนะครับเป็นแบบตัวคีบแบตก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วจะต่อสายไหนเป็นสายไหนจริงๆแล้วตัวนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนใส่ตัวคีบสายไหนก็ได้เลยนะครับเพราะว่าตัวแท่งตรงนี้มันไม่มีขั้วนะครับถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นที่คีบก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับสายไหนก็ได้นะครับผมแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะลองมาทดสอบกับตัวนี่เลย เป็นแบบที่ช่องจุดบุหรี่อย่างนี้นะครับผม เสียบเข้าไป เดี๋ยวผมจะลองวัด ไอ้นี่ให้ดูนะครับวัดแบตเตอรี่ นี่นะผม13โวลต์ ผมจะลองคีบเลย มานี่นะเดี๋ยวผมจะลอง จับเวลาด้วยว่า ถ้าเราจะกินกาแฟเนี่ย เราต้องใช้เวลาประมาณกี่นาทีนะครับ ใช้เวลาประมาณกี่นาทีนะผมว่าให้ตัวน้ำเนี่ยสามารถที่จะร้อนสามารถที่จะชงกาแฟได้นะครับ มาผมจะคีบ ปุ๊บ เปิดเลย เมื่อกี้แบตผมมี13โวลต์นะจะลอง เช็คดู ตกไปอยู่ประมาณ 12.27 นี่นะฮะ ก็ลองดูนะฮะ ผมไม่มีไอตัววัดแอมป์ให้ดูนะ ผมจะใช้ตัวนี้วัดแอมป์ให้ดูผมก็กลัวว่ามันจะพังนะครับ แต่ตามสเปคนะผมตามสเปคที่ผมดูมานะครับ ไอตัวแท่งทำความร้อนตัวนี้นะผมกินพลังงานนะผมประมาณ 10 ถึง 11 แอมป์เลยนะผม นี่นะฮะจะให้ดูอันนี้คือผ่านไปประมาณ 2 นาที แต่ผมดูนะครับ 1 นาทีก็คือตัวแท่งของเราเนี่ยเกิดไอความร้อนขึ้นให้เต็มหมดแล้ว นี่ประมาณ 2 นาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาให้ดูใกล้ๆเลย นี่นะผมกำลังจะ 3 นาทีแล้ว แต่ดูแท่ง นี่ฮะร้อนไหมครับผม ดูเริ่มมีฟองขึ้นมาแล้ว นี่นะครับ 12 โวลต์นะผมนี่ต่อผ่านแบตเลย สายไฟอยู่นี้หมด นี่ครับ มานี่ เริ่มร้อนนะครับ ลองคำแก้วเริ่มมีอุณหภูมิแล้ว ตอนนี้ก็ 3 นาทีครึ่ง ถ้าว่าผมมีไอตัววัดแอมป์ทีแรกผมว่าจะวัดแอมป์ให้ดูนะครับ ว่าการแต่ที่ผมดูก็คือว่าจะใช้การกินกระแสอยู่ประมาณ 10 ถึง 11 แอมป์นะครับ ลากกันยาวๆประมาณนี้นะครับโอ้โหแก้วนี้แบบร้อนเลยนะครับ4 นาที นี่ครับผมถ้าใครใช้พวกระบบโซลาร์เซลล์อยู่แล้วผมนอนไร่นอนนาอะไรพวกนี้ ซื้อตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ เราสามารถที่จะเอาไว้ชงกาแฟกิน อยากกินตอนไหนก็ได้เลยนะครับแค่มีพลังงานแบตเตอรี่นะครับ ดูนะครับผมโอ้โหฟองเยอะมากเลยโอ้โหร้อนเลยนะครับ ดูไอข้างแก้วนะครับโอ้โหขึ้นเป็นไอเลยนะผม ประมาณ 5 นาทีนะครับนี่นะครับ เกือบ 5 นาทีแล้ว ฟองเริ่มขึ้นเริ่มขึ้นเลย โอ้โหร้อน ผมว่าร้อนมากเลยนะครับ ถ้ากินกาแฟผมว่าเนี่ยแค่นี้กินได้แล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้น้ำมันเดือด นะครับ เพราะว่า คนส่วนมากกินกาแฟก็ไม่ค่อยกินน้ำมันร้อนจนเดือดอะไรขนาดนั้น ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำให้มันร้อนมันเดือดไปทำไม แล้วก็ มาชงกินเราก็มาเป่าอีกทีหนึ่ง ผมว่าร้อนแค่นี้ พอแล้วนะครับ ถ้าว่าจะชงกินกาแฟ จะลองจับสายไฟดูนะครับ ร้อนไหม โอ้โห สายไฟนี่คือมีอุณหภูมิเลย ถามว่าร้อนไหม ก็ ร้อนแบบยัง จับได้อยู่ คือ ไม่ได้ว่าร้อนแบบจับไม่ได้นะฮะ ก็ยังร้อนจับได้อยู่ ฝั่งนี้ ไม่ค่อยร้อน เพราะว่าตรงนี้มันเป็นสายไฟใหญ่ที่ผมเอามาต่อเนี่ย ตรงนี้มันสายไฟใหญ่ หัวล่ะ หัวก็ไม่ร้อน ตรงหัวเสียบก็ไม่ค่อยร้อน แต่สายไฟเนี่ยร้อน ถ้าจะให้ดีผมว่าเปลี่ยนสายไฟตรงนี้นะครับ จะดีกว่า แต่ร้อนคือนี่ร้อนมากเลย อันนี้ก็เกือบ8 นาทีนะครับ ฟองกำลังขึ้นเลยนะครับ นี่ <laughs> กำลังขึ้นเลย ที่แก้วนี่คือร้อนมากนะ ร้อนมากๆ โอ้โห นี่คือขึ้นไอนี่คือไอออกมาแบบเห็นๆเลย ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะ แต่ข้างนอกนี่คือมันเห็น ขึ้นเป็นไอความร้อนมานี่เลย ดูน้ำนะครับ ดูน้ำ โอ้โห เดือดขึ้น พุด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 เลยนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 9 นาที อันนี้คือผมลองให้ดูนะ ผมลองให้ดูเฉยๆนะ แต่จริงๆก็คือก็ไม่ได้เอาให้มันร้อนขนาดนี้หรอก ผมว่าจริงๆไอ้ที่ว่าจะชงกาแฟกินอะไรพวกเนี้ย ก็อยู่ประมาณ 5 นาทีก็พอแล้วนะครับ อันนี้คือมันร้อนเกินแล้วนะครับ ร้อนเกินที่ กว่าที่เราจะชงแล้ว นี่คือผมลองต้มให้ดู เกือบ10 นาทีแล้วนะครับ ร้อนมากๆเลย ให้จับสายไฟดู สายไฟคือฝั่งนี้มันไม่ร้อนนะครับ ฝั่งนี้ไม่มีอุณหภูมิเลย ก็คืออันนี้มันเป็นสายไฟใหญ่ ผมเอามาทำเนี่ยมันเป็นสายไฟใหญ่ตรงนี้ แต่อันนี้เป็นสายไฟที่มากับตัวที่ต้มนะครับ นี่มันก็จะมีอุณหภูมิ อุ่นๆ ถามว่าร้อนไหมมันก็อุ่นๆ แต่ดูน้ำมันก็ใช้ได้อยู่ แต่ถ้าใครจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนก็ได้ หรือจะใช้อย่างเดิม มันก็พอใช้ได้นะ ถ้าว่าเราจะต้มแค่กาแฟ 5 นาที มันก็จะไม่ได้ร้อนขนาดนี้นะครับ ก็ลองดูกันได้นะผม มา อันนี้คือผมพอละ <laughs> ผมว่าอันนี้มันร้อนเกินละ นี่ฮะ พอหยุดเลย ลองวัดไฟดู ประมาณนี้ ตัวแบตตัวนี้เป็น 12 แอมป์นะผม ก็เดี๋ยวเอาไปชาร์จต่อแค่นี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ